สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเจริญ คุณครูจะสอนในหน่วย ขยะรีไซเคิลค่ะ ขยะรีไซเคิลหมายถึง ขยะของเสีย หรือวัสดุเหลือใช้ ซึ่งสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ โดยนำมาแปรรูปเป็นวัตถุดิบในกระบวนการผลิตนะคะ เช่น ขยะประเภทกระดาษ จะนำมาจากบ้านเรือน สถานที่ทำงาน สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ กระดาษคอมพิวเตอร์ ถุงกระดาษ ลังกระดาษ ขยะประเภทพลาสติกนะคะ มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ขยะพวกนี้เมื่อเรานำมาเผา ก็จะทำให้เกิดมลพิษทางสิ่งแวดล้อมนะคะ วิธีการที่ดีและเหมาะสมสำหรับการกำจัดขยะพลาสติกก็คือการนำกลับมารีไซเคิล พลาสติกสามารถนำกลับมารีไซเคิลได้ทุกประเภท ขยะจากโลหะนะคะ เราสามารถนำกลับมารีไซเคิลโดยการนำมาหลอม และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ขยะอลูมิเนียม ประเภท กระป๋องน้ำอัดลม สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้หลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ การรีไซเคิลสามารถลดปริมาณขยะให้ลดน้อยลง ช่วยลดการนำทรัพยากรธรรมชาติมาใช้ เช่นการตัดต้นไม้เพื่อนำมาทำกระดาษ การถลุงแร่เพื่อนำมาทำโลหะ การกำจัดขยะที่มีหลากหลายรูปแบบนะคะ เช่น การคัดแยกขยะ การใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก ลดการใช้กระดาษ นำกระดาษมาใช้เป็นกระดาษรียูส ไม่ควรให้ที่ทิ้งขยะสกปรกนะคะ เพราะจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและแมลงต่างๆ เมื่อเด็กๆรู้จักแล้วว่า ความหมายและประโยชน์ของขยะรีไซเคิลแล้ว อย่าลืมคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้ง เพื่อช่วยกันลดปริมาณขยะและมลพิษทางสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ